เจ๊อ๋อ90 ล้าน รับจ้างเสียบมันได้ค่าแรงวันละ 300 เงินถูกหวยหมดแล้ว เคยเกือบเอาชีวิตไม่รอด เจ๊อ๋อ90 ล้าน รับจ้างเสียบมันได้ค่าแรงวันละ 300 เงินถูกหวยหมดแล้ว แต่ยังมีเงินของอดีตสามีอยู่ อยากใช้เงินที่หามาด้วยตัวเองบ้าง เคยเกือบเอาชีวิตไม่รอด วันที่ 10 ธันวาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ไร่มันสำปะหลังท้ายหมู่บ้านโนนสำราญหมู่ 12 ตำบล บุ่งแก้ว อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี นางวัลลีปัญญาใสหรือเจ๊อ๋อ90 ล้าน ไปรับจ้างเสียบมันหรือปลูกมันที่ไร่ของนางสาวทัศนี ศรีสุโคตร หรือได อายุ 43 ปี อดีตหลานสะใภ้ เจ้าของไร่มันสำปะหลัง 12 ไร่ ที่ได้ว่าจ้างชาวบ้านและญาติพี่น้องมาช่วยกันเสียบมัน ทั้งหมด 7 คน ค่าแรงวันละ 300 บาท และเลี้ยงข้าวมื้อเที่ยงด้วย เจ๊อ๋อเปิดเผยว่าวันนี้มารับจ้างปลูกมัน หรือชาวอีสานเรียกว่าเสียบมัน เพราะเจ้าของไร่มันคนงานไม่พอ และเจ้าของไร่ต้องกลับไปบ้านแฟนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี จึงต้องเร่งปลูกมันให้แล้วเสร็จในวันนี้ ตนจึงมาช่วยและได้ค่าแรง 300 บาท โดยมาช่วยทุกครั้งหากเขาต้องการ และเป็นงานเกษตรที่ทำมาตั้งแต่ยังเด็ก เพราะตนเป็นลูกชาวไร่ชาวนามาตั้งแต่กำเนิด ไม่เคยดัดจริตลืมกำพืชของตัวเอง เช่นรับจ้างตัดอ้อย ถางหญ้า ดำนา เกี่ยวข้าว ปลูกมัน และเลี้ยงควายเป็นต้น วันนี้รู้สึกเหนื่อยเพราะอายุมากแล้ว และตอนนี้เริ่มจะชอบผู้ชายที่มีอายุแล้ว จากเมื่อก่อนชอบผู้ชายที่มีอายุน้อยกว่าหรือหนุ่มๆ ส่วนค่าแรง 300 บาทจะเก็บไว้ให้หลานๆไปโรงเรียน เพราะไม่อยากเอาเงินเก่าเก็บมาใช้ อยากลองใช้เงินใหม่ที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองดู การทำไร่ทำนามันเหนื่อยอยู่แล้ว เพราะมันเป็นปกติที่ต้องตากแดดตากฝน พ่อแม่ตนก็พาทำมาตั้งแต่ยังเด็ก จะบอกว่าเหนื่อยก็เหนื่อย หากจะบอกว่าไม่เหนื่อยก็ไม่เหนื่อย แต่ถึงอย่างไรก็ต้องทำ เพราะมันมีความสุขที่ได้ทำ เพราะการใช้ชีวิตอยู่ตามท้องไร่ท้องนามันมีความสุขสุดๆ หากใครมีเงินไม่ต้องไปหาเที่ยวต่างประเทศ และไปค้าแรงงานต่างประเทศ เนื่องจากประเทศไทยมีภูมิประเทศที่สวยงาม และปลูกอะไรก็ได้ผลดี ทำมาหากินอยู่ในประเทศไทยก็มีความสุขได้ ตนไปเที่ยวมาเกือบทุกประเทศแล้วก็ไม่สวยเท่าประเทศไทย เงินที่ถูกหวย 90 ล้านใช้หมดแล้ว แต่เงินเจ๊อ๋อไม่มีวันหมด เพราะมีเงินของอดีตสามีชาวต่างชาติที่ป่วยเสียชีวิตไปแล้ว เขาเป็นคนดีมาก และเขาวางแผนชีวิตด้วยการออมฝากเงินไว้ในธนาคารต่างๆ เพื่อให้ตนไว้ดูแลลูกหลานในอนาคต ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่กับเราในโลกใบนี้แล้วก็ตาม ส่วนเรื่องการซื้อหวย ปัจจุบันซื้อน้อยลงมากเลย จากเคยซื้อหลักแสน ลดลงมาเหลือหลักพันหลักหมื่นบาท เช้าวันนี้เสียบมันได้2ร่องประมาณ 70 กว่าต้นหรือ 78-79 ต้น ซึ่งตรงกับเลขที่ตนชอบคือเลข 7 และจะลองนำไปเสี่ยงโชคซื้อหวยในงวดที่จะถึงนี้ เผื่อจำนวนมันที่ตนเสียบวันนี้จะให้โชครางวัลใหญ่อีกครั้ง เพราะปากเจ๊อ๋อเป็นปากพระร่วงที่ศักดิ์สิทธิ์พูดตัวไหนออกตัวนั้น ขณะที่นางสาวทัศนีอดีตหลานสะใภ้เจ๊อ๋อเปิดเผยว่า เจ๊อ๋อเป็นคนดีและใจบุญ ชอบช่วยเหลือคนไม่ว่าจะเป็นการช่วยส่วนตัวหรือส่วนรวม ทำมาตั้งแต่ยังไม่ถูกหวย 90 ล้าน เช่นตามถนนหนทางในหมู่บ้านต่างๆ และถนนทางเข้าไร่นาไม่มีไฟส่องสว่าง รวมทั้งถนนที่ชำรุดและเป็นหลุมเป็นบ่อ และงานศพผู้ยากไร้เจ๊อ๋อก็ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ จนชาวบ้านเรียกว่าเจ๊อ๋อผีบ้า แต่บ้าในทางที่ดีต่อสังคม เพราะชอบช่วยเหลือคนอื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน หลังจากเจ๊อ๋อเคยประสบอุบัติเหตุตกรถไฟ อาการสาหัสนอนรักษาตัวอยู่นาน และคิดว่าคงไม่รอดชีวิต แต่กลับรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้ ที่ชาวอีสานเรียกกันว่าตายคืน ที่เจ๊อ๋อมารับจ้างปลูกมันสำปะหลังในไร่ของตนเองนั้น คิดว่าคงเหงา วันไหนว่างเจ๊อ๋อก็จะโทรหา หรือว่าวันไหนคนงานน้อยตนก็จะโทรหาเจ๊อ๋อว่าใครเสียบมันแล้วไม่ติด ให้มาเสียบช่วยหน่อย เพราะครั้งก่อนเจ๊อ๋อเสียบมันไม่ติด แต่มีข้อแม้ว่าต้องจ่ายค่าแรงเหมือนคนงานทั่วไปวันละ 300 บาท ซึ่งตนมองว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะตั้งแต่เจ๊อ๋อยังไม่รวยถูกหวย 90 ล้าน ก็ใช้ชีวิตการอยู่การกินในแบบสาวไทยบ้าน